สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอัพอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกัน ก็มาจาก คุณ กิตติวราหรือเปล่าคะดวงกสินนะคะ มาจากจังหวัดพิจิตรนั่นเอง ก็ไม่เห็นกันเนาะเพราะว่ามันยับมาก ส่งมายับมาก แล้วก็ส่งมาถึงทักษิลาปารมีนะคะ ไม่เห็นกันหรอกเนาะ ก็แบบนี้นะ เสียมาเก้าบาท ส่งวันที่ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็ไม่บอกนะคะว่าส่งรทบหรือ อี เอ็ม เอส นะ ไม่ได้บอก ของเขาน่าจะไม่มีเนาะ ก็อันนี้แอมแกะเราไว้แล้ว ก็ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย เอ้า ดูกันเลย มันเป็นอะไรเหรอคะ เรามาดูกันเลยนะ ดา ว้าว ได้แล้วนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นซองแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่วิสกี้ อันนี้กล้วยเจ๋ง กินขนมอยู่นะครับ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเค้กไอบูมนั่นเองนะ เดี๋ยว มันจะเขียนว่าบูม ที่อย่างที่ลงไปอะลงคลิปไปนะ อุ้ยดีใจมาก ตอนนี้แข็งมาก เออ แข็ง แข็งมาก เจ็บมือ โอ้ยเค้กไอบูมสีช็อกโกแลตนี่มาแล้วนะ อันนี้จะถามว่าเทไหม ก็ต้องขอไปคิดก่อน อุ้ยตัวนี้ชอบมาก อุ้ยนิ่ม ตัวนี้นิ่ม ตัวนี้แข็งมาก ตัวนี้นิ่ม นิ่มนิดเดียวเนาะ ไม่นิ่มเยอะ ไม่สโลนะ แล้วก็มีลายเส้น อุ้ยอย่างที่เขาส่งมาให้เขาส่งมาจริงนะ เดี๋ยว โอ้ อันนี้นะคะที่อ้ำสั่งมาเนาะ ที่สั่งซื้อนะคะ ยี่สิบบาทเนาะ มากันลอง สโลมาก เห็นไหม โอ้ยชอบตัวนี้สโลที่สุด อุ้ยยังไม่หมด ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด อันนี้ก็จะเป็นเจลลี่นั่นเองนะคะ โอ้ย ก็ไม่รู้เอามาให้ทำไม ก็มาอ่านโน้ตด้วยก่อน อ่ะ มีโน้ตจริง <laughs> ซองจะเก็บไว้นะ เขียนชื่อฉันก็มาผิดอีกค่ะ เอ พี เอ็ม นะ อ้ำนะคะ ชื่ออ้ำ ไม่ใช่ชื่อ เอ พี เอ็ม เอ ยู เอ็ม หรือ เอ เอช เอ็ม ไม่แน่เหมือนกัน นี่เขาบอกว่า ขอบคุณนะที่เทรดของแถมเปลี่ยนเป็นเยลลี่นะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็ขอบคุณมากๆนะ เยลลี่มาเอาไว้ไปกินเนาะ ก็อันนี้มันเป็นรสมะม่วงเนาะ นี่สตรอเบอรี่ ค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับนี่เลย ไปละ บ๊ายบาย